สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายก็พามาเก็บผักไฮไก่เนาะ โดนแล้วบ่ได้มาเก็บเนี่ยเก็บได้จนเป็นกระตาแล้วจังค่อยสิมาถ่ายพี่น้องเอ้ย
เจ้าแม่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 
เบี้ยบ่ใหญ่ปานใด เบี้ยน้อยน้อยอันนี้แหมเบิ่งใกล้ๆนี่
เจ้าแม่เมาเจ้าแม่เมา
เบิ่งใกล้ๆนี่ อันนี้ไฮไก่เด้อจ้ะเด้อใบมุนๆอันนี้ผักดังผักผักขี้ส้ม ผักขี้ส้ม มันสิมีอีกแบบนึงก็สิเป็นผักขี้ส้ม ขี้ขมไหมล่ะโอ้ยเว้าก็บ่ถูก
สะเดาดินนะ
อืม อันนี้ขี้ส้ม อันนี้ไฮไก่ เนาะอืมแตกต่างกันเด้พี่น้อง เอออันนี้คือผักผักขี้ขมนี่ผักสะเดาดิน คนไทยเอิ้นสะเดาดินเฮาเอิ้นขี้ขม
นะคะไป
เดี๋ยวฉันจะพาไปลองแยงเธอ
อืม อืม
เธอค่อยไล่สด
นี่เห็นไหม
ก็จะไปการนะดิ
ไฮไก่อันนี้
เอาสวิงไปผ่อนห้อง
อืม ไฮไก่
มันน่าจะอยู่นี่นานนะไกลมาก
กำลังต้นน้อยๆพี่น้องเอ้ยมันอันบ่ทันได้ใหญ่ยังน้อยแห้งอยู่อันนี้ผักขี้ขม
สนุกสนานเนาะ
แตกต่างกันเด้อพี่น้องเด้อใบเขาสิแตกต่างกันเด้ออันนึงเลี้ยว อันนึงมนเลี้ยวอันนึงเลี้ยวเลยเนาะอืม
ยาอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ขี้ขม อันนี้ไฮไก่ จังสิได้พอกับตาแล้วจังไร <laughs> โอ้จังอันถ่ายวิดีโอ ลืม
ถ่ายกันได้นะ
อืม เอาเบิดสุภาพพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แซ่บเด้นี่สมไอ้ม้อยแกง
อันนี้สะเดา
แกงใส่ปลาคอ
แต่ว่ามันต้นยังเล็กอยู่
แกงใส่ปลาคอ ใหญ่ สดน้ำร้อนๆโอ้ยมีแห้งท้อง
ว่าง
อะไรอ่ะลูก
ง่วง
ง่วงเอาสิมาง่วงอีหยังยามนี้
นะคะ
ผักลูกผักค่ะ
ที่บ้านเป็นยังไงบ้างเอ่ย
สีตา
อืม
มีสะเดาดิน
อืม
ในใจ
โอ้สะเดา
เด็ดเด็ด
ก็งามอยู่ อันนี้แกงใส่หน่ออ้อยก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องจ๋าแกงใส่หน่ออ้อยแกงใส่อัน
เชีย
ปลาหรือว่าลวกกินกับปงกับแจ่วก็แซ่บคักอันนี้ เออ
หมดแล้วเหรอ
อืม ใครเคยกินบ่คะแต่คนอีสานเฮาก็สิเคยอยู่เนาะคนไทยก็สิบ่เคยแล้ววะ
อีค่ะ
อึ๊บ ไปยับไปทางหน้าพุ่นโลด อืม เอ้าจักแม่นหยังดอกลูกสาวหลาก็ได้ เอาเหาะอยู่ ปนกันไปเนาะขมส้มแซ่บ <laughs> ขมส้มแซ่บพะนะ <laughs>
อ่อน
ขมส้มไก่อ่อนหั่นแหละนี่
ๆมันอ่อนๆ
อ่อนก็ <coughs> เหยียบเละเบิดแล้ว
ใครเหยียบ ข้าวสวยเหยียบ ใช่ไหม
โอ้มาแต่ผักสมหลายเนาะไก่บ่ค่อยหลายปานใด
ส้มเยอะ
อืมสมหลาย
ผักส้มกับผักขม
อืมสุกก็ขมหลาย ไก่บ่ค่อยหลายอืมยังน้อยอยู่อ่ะย่างไปตึกนะดอกเบิ่งมันอันปนกันนะเพิ่งถึงหืดนี่ไปทางหน้าอยู่บ่ล่ะนี่นะ
พ่อ
ก็สิเบิดซ้ำนี่แล้วว่านะ
มองไปเรื่อยๆแล้วก็จะมี
อืม
สวัสดีค่ะ
มันก็ปนจังซี่เนาะมันก็เอายากเอายากมากเป็นจั่งใดลูกอยากนอนบ่หึอยากอยากนอนติถ้าสวยอยากนอน
ตัวแอป ว่า ว่าค่อยสวย
ปิดไว้ก่อนก็ได้ล่ะ
อันนี้มันมีแต่ขม
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องจ้าตอนตัดหวายก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกมันยากมันมันหนามหลาย <laughs> มาไกลๆกันยอบลงเหี่ยวเหลือทำนี่ล่ะ <laughs> แต่สิมากับสิแกงหวายละแลงเฮามื้อนี้เออยายก็สิบ่ได้แกงให้เบิ่งเอาเนาะสิเป็นคลิปสั้นๆนี่ละบอกหวายก็สิแกงหวายแล้วแกงใส่เล็กน้อยสิแกงใส่ไก่คือแกงใส่อันกระดูกอ่อนพุ่น
หน่อหวาย กระดูกอ่อน
อืมกระดูกอ่อนแซ่บแต่บ่ได้ถ่ายบัดแกงให้เบิ่งก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ ส่งยากยายก็ได้แช่น้ำเกลือเนาะจ้ะหวายจังบ่ดำเนาะวิธีแกงหวายอะเนาะบอกแช่น้ำเกลือเด้อบางคนแกงบ่เป็นเนาะเพิ่นบ่แช่น้ำเกลือได้แหลกปี้ๆอยู่ <laughs> หน่อมันหมกแห้งพี่น้องเอ้ยยายอั่นไปเก็บให้ไก่เห็นหวายกอหนึ่งมันงามแห้งก็ตัดเอาซะแกงก็สิแซ่บซั่นดอกกินอยู่วัดมื้อเช้าก็แซ่บอยู่ดอกว่าเขาเจ้าแกงไปวัดแต่มันก็บ่ได้สดใส่คักแน่คืออยู่เรือนเจ้าของเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่เรือนเจ้าของว่าสดเอาสดเอาโว้มันแซ่บเด้อืมเบิ่งหน่อโอ้มากคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยทางนี้บ่ได้ซื้อกินเด้อหวายก็ได้เด้อคือบ้านเฮาได้คันทางสกุลแล้วควายสิลงทุนสักร้อยสองร้อยพุ่นแหละจังสิได้กินแกงหวายนี่อื้อจักบอกจั่งใดเนาะยายก็ได้ฮะ
ประกอบมาขายตรงที่ด้วยเนาะสามลูกหาพัน ราคาซ้ำหมูเลยวะ
ห้าพันวอนบ่
เออหาพันวัน
อืมก็สิเป็นปอกยากๆให้มันหนามพี่น้องเอ้ยจุบเอาจุบเอาเดี๋ยวก็โอ๊ยเดี๋ยวก็โอ๊ยอีนะตัดหวายกับเสือกันยาวก็บ่ได้เอาไป
หน่ออ้วนดีเนาะมื้อนี้พุ่นน่ะโอ้
อืม เบิ่งหน่อหวายดอกบุกบก
อ่อนดีค่ะ
อืม เบิ่งซะนี่นะพี่น้อง หน่อหมกเนาะคันแม่นบ้านเฮาดอกโอ้ หลายตัง แกงหวายแกงให้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ คั่วหมูให้สุกๆซะก่อนใส่ตะไคร้ใส่อั่น เครื่องปรุงให้มันสุกซะก่อน ทุกอย่างสุกหมดแล้วจั่งเอาถิ่มหวายลงบัดนี้ กดลวงลวงเอาถิ่มหวายลงมันจั่งบ่ขม แกงบ่เป็นก็ขมปี้ขมปิดนั่นล่ะ เบิ่งดูนี่สองหน่อเนาะหน่อหนึ่งน้อยหน่อหนึ่งใหญ่ได้หลายเติบนี่ มันมากคือหยังในหวายยามนี้ เอ๊ะ
น้ำแทง <laughs>
<laughs>
โอเค ดีเลยฉันได้ไม่มีเพื่อน พูดถึงฉันก็มีเพื่อนแหละ ลูกฉันก็มีเพื่อน แต่ว่านั่งไปนั่งมาลูกก็หลับ ฉันก็มิดซิลี
เบิ่งหน่อหวายพี่น้องเอ้ย
ป้านอนนี่แหมคืออัวคักแท้แม่
อืม
กอเดียวบ่เนี่ย
กอเดียว
ป้าเถอะ ว่าอยู่ไปทางใดหมู่เขาขึ้นรถเบิดล่ะ
<laughs> เห็นกอหวายมันอดบ่ได้นะบ่ได้กินเฮิงแล้วล่ะว่า ว่าบ่ได้กินกินมื้อเช้านี่ก็กินคือว่าเนาะมันตักราดข้าวราดไผราดมันมันก็บ่คักคือเราสด เบิ่งโลดพู้นน่ะ เห็นบ่ คันแม่นอัน สำหรับสองคนสองหน่อก็แกงอิ่มแล้ว
แม่น ไปสั่งร้านอาหารก็ถ้วยนิดเดียวเองร้อยยี่สิบบาท
อืม
หวายสามสี่ตอน
อืม
บักบวบเห็ดเท่านั้นตั่ว
อืม พู้นน่ะเบิ่งหน่อนี่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะหน่อนี่ใหญ่ ได้มีดบางเดะบ่ได้มีดขอไปคันได้มีดขอมันได้หลายกว่านี้ แต่หน่องามๆเนาะบัดนั้นบางหั้นมันฝน ตก คนก็บ่ค่อยไปตัดปานใด หวายทางนี้เป็น บ่ บ่มีคนหวงเด้อเขาเจ้าก็ตัดถิ้มพอเขาเจ้าอยู่ แน่นอน เขาบ่กินกันทางนี้หั้นเพราะว่ามันขม มีแต่คนอีสานเราล่ะมาอยู่แล้วก็มาหากินกัน
อีนางไปไสวะ
อาปางไปไส
ไปแต่งเปลี่ยนผ้า
อ๋อ
ต้าพาไปบ่
ว่าขึ้นหน้าบ้านนึง
อ๋อ
ต้าพาไปบ่ เบิ่งหน่อนี่
เออ นี่ล่ะของเราน่ะ เราหาอยู่
เออ มันอันเก็บอันโยนถิ้มโลดเด้เด็กน้อยนี่
อ้อ
งั้นบ่
ให้อีตามาหาอั่น
เขย่าเขย่าเขย่า
บ่
โยนถิ้มโลด
เราหาอยู่ รู้บ่มันเอาหยังมาให้เรา หวี ฮะ อะไรของ
เออของไม่ได้กินบ้าน
โอ้ ของขาย ก็มีแมงลักชะอม
เอาสละละเอาซ้ำนั่นไปก่อน
เอาอันปิดคลิปแม่ล่าพี่น้องแล้วปะ
เออเบิ่งนอนนี่ก็ได้พี่น้องจ้ะ
เอา อืม
เออ ยายก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามันอัน ยายสิไปแกงหวายเนาะหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ บ๊ายบายสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปใหม่จ้า สิสาหรือไว้กระถาน ติดตามรับชมยายนี่เด้อจ้าเด้ออย่าถิ่มยายเด้อ